กรดไนตริก หรือชื่อก็คือกรดดินประสิว อะควาฟอร์ติส และสปิริตออฟไนเตอร์ เป็นสารที่มีความเป็นกรดสูง หากถูกสัมผัสจะทำให้เกิดแผลไหม้ได้ แต่ถูกนิยมนำมาใช้ประโยชน์ในทางอุตสาหกรรมมาก โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด และการฆ่าเชื้อต่างๆ แล้วก็มาพูดถึงคุณสมบัติเฉพาะของกรดไนตริกกันบ้างนะ ก็อันดับแรกเลยคือจะมีสถานะเป็นของเหลวใส ไม่มีสี แล้วก็ไม่มีกลิ่น จุดเยือกแข็งจะอยู่ที่ลบสี่สิบสององศาเซลเซียส จุดหลอมเหลวจะอยู่ที่แปดสิบสามองศาเซลเซียส สารที่เข้ากันไม่ได้ก็เช่นสารที่ประกอบไปด้วยพวกเซลลูโลสต่างๆ แล้วก็โลหะต่างๆ ในด้านความปลอดภัยของการใช้กรดไนตริกเนี่ยก็คือหนึ่งเลยคือห้ามดื่มกิน สองห้ามสูดดม สามระวังอย่าให้สัมผัสกับดวงตา สี่ก็คือระวังอย่าให้สัมผัสกับผิวหนัง เพราะจะทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงกับร่างกายได้ ก็การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะสำหรับเวลาที่กรดไนตริกเข้าตาเนี่ยก็คือต้องรีบล้างด้วยน้ำสะอาดมากๆ จากนั้นก็ดึงเปลือกตาบนแล้วก็เปลือกตาล่างเป็นระยะถ้าหากมีอาการระคายเคืองนะ แล้วก็รีบไปพบแพทย์โดยด่วน แต่ถ้าเกิดว่าหายใจเอากรดไนตริกเข้าไปในปริมาณมากๆเนี่ยต้องรีบเคลื่อนย้ายตัวเองออกมาในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์และรีบเข้าพบแพทย์ทันที แล้วก็ส่วนเวลารับประทานกรดไนตริกเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดว่ายังมีสติเนี่ยให้รีบดื่มน้ำมากๆทันทีเพื่อเจือจางกรดไนตริก จากนั้นก็รีบไปพบแพทย์ แล้วก็ส่วนสุดท้ายหากสัมผัสกับกรดไนตริกโดยตรง ให้รีบล้างด้วยน้ำสะอาดมากๆทันที จากนั้นก็ไปพบแพทย์โดยด่วน หากมีการรั่วไหลของกรดไนตริกก็จะมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง จัดให้อากาศถ่ายเทได้ดีณบริเวณที่มีการรั่วไหลของกรดไนตริก สอง ชะล้างบริเวณที่มีการรั่วไหลของกรดไนตริกด้วยน้ำเพื่อให้เจือจาง แล้วเทสารละลายที่เป็นเบสเพื่อลดความเป็นกรด เช่น โซเดียมไบคาร์บอเนต หรือเบกกิ้งโซดา แคลเซียมไฮดรอกไซด์ หรือสารละลายน้ำปูนใส สาม จากนั้นจึงล้างด้วยน้ำสะอาด
สวัสดีเพื่อนต้า สวัสดีเพื่อนต้า
อ๋อสวัสดีเพื่อนโอปอ
นายพอจะรู้เรื่องกรดไนตริกไหม
เออเรารู้เยอะมากเลยนายเรากำลังศึกษาเพิ่มเติมอยู่นะ
อ๋อ นายช่วยอธิบายให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหม
ได้สิจริงเหรอนาย